สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พาเข้าป่าหน่อไม้ หักหน่อไม้อีกแล้วมื้อนี้
เช้าวันเสาร์ที่ 24 บ่มื้อนี้
24
เนาะ
24
ลืมมื้อลืมเว็นเด้พี่น้อง วันหารู้แต่วันที่หาลืม มาเข้าป่าหน่อไม้ค่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ผู้
เบิ่งมุมนี้ พอดีงามเลย ยังบ่ทันสูงแฮงปานใดเนาะ
เคนขอไลค์จากพี่น้องเนี่ย แต่พี่น้องลืม
อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนแน่ เพื่อเพิ่มการมองเห็นนำ
ทางพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจเด้อจ้า ขอไลค์ขอแชร์แน่
ไม่งั้นเราจะมองบ่เห็น หาสิบ่เห็นกัน
แม่น ช่วงนี้พี่น้องแฮงทักเข้ามา ยังมีอีกอยู่ได้บ่าวเคนว่าบ่เห็นสุเจ้านึกว่าเซาเอ็ดคลิปไปแล้ว กดกระดิ่งใหม่บ่ บ่าวเคนเพิ่นว่า
ใช่ กดกระดิ่งใหม่
สองหน่อฟากพุ้น ชุบชุบชุบ อึ๊บ โอ้ย ดึงเสียม บ่าวเคนปักเสียมไว้ตันทาง เรียวๆเลยเด้อพี่น้อง อารมณ์เดียว ไอ้ มุดเข้าไป อารมณ์พาหาหน่อไม้เลย ส่วนตัวสาวติ๊ก สาวติ๊กว่าพาเรียวๆไปเหมือนพี่น้องได้มาหานำหั้นนะ ถ้าไปตัดเอาแต่ตอนเจอหน่อไม้ละหักละสับแบบนี้มันก็สิบ่มี สิบ่เห็นตอนเฮามุดเฮาคานเฮาพาย่างแบบนี้เนาะบ่าวเคนเนาะ
นี่
มันสิบ่ได้อรรถรสในการหาหน่อไม้จ้ะ อ่ะ โอเค โอ้โห เรียวๆเลย ต่อๆเลย มันมีหลายเนาะ
โอ้หลายครับ
นี่ เอ้า เสียม
อ๋อ เดี๋ยวนี่ มันใหญ่แท้ติ๊ก
เป็นแมงบ่ แมง ปล่อยมันบ่เคน เป็นหยังดอก ผูก หน่อสูงค่ะ เป็นหยังมดบ่
มด
มดกัดบ่ มันมีหน่อสูงอยู่จ้ะ ก็เอา มุมนี่พาพี่น้องมาหลายเทื่อเลยแหละ แต่พี่น้องจำได้ ตรงที่เพิ่นดักปลาข้าวค่ะ พี่น้องว่ารั่วบ้านคนบ่พี่น้องถาม
อ๋อเป็นดักปลาข้าว
บ่แม่นรั่วบ้านคนจะเพิ่นดักปลาข้าว ในสองหน่อ
ในหน่อเดียว
มีแน่ฟังค่ะ
โอ้ยดิ นี่สิ
ถ่ายบ่ได้จ้ะแนมบ่เห็น เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อนที่ว่าถ่ายง่ายๆเนาะ
นะ
ให้บ่เคนลุยเลย
เสียง
ฟังเสียงจั่วจั่วอยู่
ฟังเสียง
พี่น้องถามมาว่า บ่มีคนหาบอกเคนสติ๊กมันคือหลายแท้แต่ละมือค่ะ อันดับหนึ่งค่ะคือป่ามันกว้างมากเนาะบอกเคนเนาะ
ใช่ครับ
หาเนี่ยใดก็บ่ทั่วบ่ถึงจ้ะ
ป่ากว้างมาก
อันดับสองช่วงนี้เพิ่นยังดำให้ดำนาคนยังยากเวียกอยู่ บอกเคนสติ๊กก็เลยแบบว่า ได้หันก้นหมู่
ไม่ ได้เข้าไปลึกนำแหละ
แม่นจ้ะ
แต่ว่า มันก็มีเรื่อยๆแหละถ้าเพิ่นมาหาเฮาแต่มันก็ต้องขยับเข้าไปอีกจักหน่อยแบบนี้มันก็ป่ามันกว้าง
แม่น ไป เข้าไป
ป่ามันกว้างมาก
ร้อยไร่พันไร่ถูกจ้ะเพิ่นว่าค่ะ
หลงพุ่นแหละ เพราะว่าบ่ จื่อทาง
บ่เคยกันเนาะต้องหาทิศทางให้ได้ จ้ะ
หลงไปพุ่นแหละ
แต่ละโกนเต็มหนึ่ง พี่โอ้บอกเคนอ้ายน้ำก็เข็นเสื้อ
เห็นแล้วก็
สูงเบิดพอ
หักแบบนี้
ก็เอา
หักแบบนี้ได้ฮะที่ได้มาหัก แหนงอีกเทื่อนึงได้นี่นะ
แม่น
ต้นที่เฮาหักนี่เพิ่นก็สิเป็นแหนงให้เฮาอยู่
อีกจักเดือนเพิ่นก็แตกเป็นแหนงแล้วบัดนี้ เฮาก็จะได้เป็นหน่อไม้ถุงอัดแบบเป็นแหนง
ฝนสิตกบ่มื้อนี้อากาศ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ
เศร้าเลย
ถ้าถามว่ามื้อนี่วันเสาร์สติ๊กมาสายมาถึงป่าหน่อไม้เนี่ย8 โมงเพราะว่าเผื่อสิทำงานบ้านแล้วเนาะ
แม่น
ช่วยกัน สติ๊กซักบอกเคนตากกวาดบ้านถูบ้านนะจ๊ะเก็บกวาดบ้านทำความสะอาดน้องอดาก็ซักผ้าแบบนี้ เผื่อได้มาถึงป่าหน่อไม้8 โมง ไปบอกเคนมุดไปมุมหั่นแบบนี้
มา
พี่น้องจ๋าบ่อนเพิ่นดักปลาข้าวเด้อจ้ะนี่เพิ่นเอาไม้ไผ่กั้นเนี่ยเพราะมันจะมีฤดูน้ำหลาก
แม่น อันนี้
นี่นี่ดิ
ขนาด
ที่ดักปลาเพิ่นนี่จ้ะ
อีหลีแถวติ๊กสุดยอดเลย
พี่น้องว่ารั่วบ้านคนบ่แม่นจ้ะ
<laughs> ภูมิปัญญาชาวบ้าน
แม่นนี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเขาว่ามารอบนี้ฝนสินัก
<coughs> นี่ฝนสิเฮง
กรมอุตุบอก
หน่อไม้เฮาฮะ
จ้ะ เต็มกอเลยจ้า
สวยขนาดเลยป้าแต่งไว้เนาะ
ต้นหลังพุ้น
ทางออกเข้า
ป่าหน่อไม้เป็นร้อยไร่พันไร่ ป่าชุมชนบ้านดอนยาง ป่าสาธารณะเด้อจ้ะ บ่าวเคนอยากได้ให้มันได้เอาแต่ยอด นั่นแหละบังคับเอา สาวติ๊กบ่อยากได้ยาว อยากให้เพิ่นมีขอไว้แบบนี้ นี่ เดี๋ยวถ่ายพี่น้อง
แตกแบบนี้นะ
นี่แบบนี้ มันสิแตกแหนง
แหนงก็แหนงอ้วนเนาะ ไผ่อันนี้เนาะ
เอ้า บังคับเลยจ้ะ จับไว้มือนึง เออ
บอกเด้ บางอย่างบ่าวเคนก็บ่จักได้ หลายปีก็จะบ่จักคือเก่าเด้
จับแน่ จับแน่
เดี๋ยว เดี๋ยว มันบิดมือ
เออ ระวังมือหน่อยเด้อจ้ะ
นั่นแหละ ต้องระวังมือ หน่อมันใหญ่
แม่น
อ๋อ
หมูกอนี่ก็ได้ แต่กอนี่ต้องใช้เสียมบ่าวเคน
เสียมป่ะ
โอ้โห ไป เดี๋ยวค่อยเข้ามุมนี่ อ้อ เห็นปวกปากนกแก้ว โรยเบิดแหละพี่น้องเห็นบ่
ทางไหนก่อน
ไปทางพี้
มาแป๊บเดียวนี่
ไป สิเต็มสอบเลย ใช้เวลาไม่ถึง 20 นาที 10 เนาะ 10 นาที สาวติ๊กก็พาพี่น้องหาเรียวๆ เลย
ตามที่น้องเห็นนี่แหละ
เอาได้บ่ เกาะได้บ่ มีเบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
เออ มันยาวแล้วก็ปล่อยมันโลด มา
ยาวแฮง
ยาวแฮงก็ไว้เป็นหน่อสองพอนี่ เอาที่แนมเห็น ข้างในผุ่นเป็น 10
เต็มเลย
ข้างในค่อยเข้าบ่าวเคน เอานี่ข้างหลังนี่ก่อน ลายตาเลยพี่น้อง
ลายตา จักสิ
หันซ้ายหันขวา หันซ้ายหันขวา เต็มไปหมด เต็มไปเบิด
ทางใด
นี่มุดนี่แหละ นี่ช่องปลาข้าวนี่ บ่าวเคนเคยเข้าไปอยู่
ปลาข้าวเขานี่ติ
นี่
พอตัว มาหลายเท่าไหร่
นั่นแหละ เบิ่งเด้อหน่อไม้เด้อพี่น้อง เข้าไป
10 เป็น 20
เอาหน่อใด เอาหน่อไหน อย่าลังเลหลายใจ อย่าเป็นคนพันนั้น
เดี๋ยวอันใดก่อน หลายคักเลย
หักมันมือเลยจ้า
เต็มเลย
มาจ้า พี่น้องมาหักหน่อไม้ซอยบ่าวเคนเนี่ย
เต็มเลยติ๊ก
เตรียมเดี๋ยวได้เข้าไปนำแน่
ลายตา ลายตาลายตา
จ้ะ เพิ่นเอ็ดคักขนาดเลยเนาะ เครื่องดักปลาเพิ่นนี่นะ โอ้เครื่องว่าซั่น แนวดักปลาเพิ่นนี่ไหมโอ้พี่น้องจ้า
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
เนาะ
กิ่งเลย
ตีไม้ไผ่แบบถี่ยิบเลย นี่จ้ะ แต่ก็ปล่อยช่องไว้แบบนี้ ปลามันก็ต้องหาทางออกของมันเข้ามาเลยเนาะ
สติ๊กหักได้เด่นนะดิบรัว
ได้ นี่ มันเยอะมาก
ติดแล้ว
นี่ หนึ่งหนอ
ไปต่อไปได้แล้วอ่ะ
ต่อไปได้ก็เอาเท่าที่เอาได้จ้า
โอเคต้องออกละ
แม่นเอาเลยเอาไปได้ก็ออกมาเลย ไปเบิ่งกอใหม่กันเนาะจ้า หลายคักหลายแน่ ตาเอ๋ มาทางพี่จ้า เยอะแยะไปหมดเลย ย่างก็ต้องระวังหูระวังตานำ
ลึกแล้วเป็นลึกแล้ว หน่อไม้
พี่น้องถาม ว่าบ้านสติ๊กอยู่ไส อยู่นครพนมเด้อจ้ะอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม แต่ป่าหน่อไม้ที่มาหานี่มาหาอยู่บ้านดอนยาง มันขึ้นอำเภอนาขมิ้นเนาะบอกเคนเนาะ
จ้ะ เป็นอำเภอ
น่าจะขึ้นอำเภอนาขมิ้นจังหวัดนครพนมเด้อจ้ะบ้านดอนยางนี่ค่ะ เบิดมุมนี่ มืดตึ๊ดตื้อเลย
เข้ามาป่าเพิ่นเลย
บอกมันมืดฝนน้ำแหละมือนี่ค่ะ
แม่นมันมีแดดเลยแต่เช้าเลย
มาฝั่งที่บอกเคนหน่อยอยู่ฝั่งที่
นี่นะ
นี่จ้ะสูงเบิดแต่ว่าเฮาเอ็ดหน่อไม้อัดมันต้องเอารุ่นนี้แหละ ก็เอา พี่น้องค่ะเป็นห่วงเป็นใยยันบ่าวเคนสาวติ๊ก พักผ่อนบ่เพียงพอขอบคุณหลายๆจ้า มีแต่ช่วงนี้แหละพี่น้องจ้าแต่เบิดฤดูหน่อไม้เฮากะได้พักมันเป็นช่วงของมันอยู่นะบ่าวเคนเนาะ
ช่วงนี้
แต่ถามว่ากลับไปนี่ไปใส่แต่ละมือค่ะ กลับไปแล้วก็ไปทำการนึ่งหน่อไม้ แพ็คใส่ถุง แล้วก็ ไปสามนาต่อ มื้อนี้ก็สิไปถอนก้าสามนาคือกันจ้ะสิไปซอยพี่สาวพร้อมเนาะบอกเคนเนาะ
แล้วก็
ก็ถามว่าเมื่อยบ่แต่ละมือมันก็พอเอ็ดพี่น้องพักผ่อนมันก็หาย คือเพิ่นว่าหั่นแหละ เหนื่อยกายพักหายเด้อแต่เหนื่อยใจหรือเหนื่อยบ่มีเงินนี่ พักบ่หายเด้อ หน้านี่มันเป็นหน้าหน่อไม้จ้ะเราต้องเฝ้าเห็นบ่นี่ขนาดเฝ้าพี่น้องเห็นหาคู่มือคู่เวน มันยังสูงปะเบิดหน่อไม้น่ะ ใจเย็นบ่ได้จ้ะเราต้องเฝ้าหาเฝ้าเก็บเฝ้ากำ เมื่อยก็พักผ่อนอ้าวกินอาหารที่มีประโยชน์เยอะๆกินให้หลากหลาย เห็นหาหน่อไม้ก็บ่ได้กินเด้อหน่อไม้นี่ <laughs> นี่จ้ะหนวลก็บักใหญ่
มันบ่ไหวแล้ว
เราต้องบำรุงร่างกายเพื่อสู้กับ งานสู้กับชีวิตในแต่ละวัน นี่หนวลบักใหญ่
เอาอันนี้ก่อน
น้ำมือนี่ก็แม่นน้ำหัวก็แม่น
ครับ
เห็นเป็นกระโดดเกเดนี่คือหน่อไม้เด้อ
เนาะ
สูงไปบ้างแล้วก็ปล่อยเพิ่นไป เพิ่นเป็นหน่อสูงหน่อบินไปเบิดละ แล้วติ๊กก็ซอยฮักอยู่เด้อพี่น้องว่า ไปหันซ้ายหันขวา ไปทุกทิศทุกทาง
มีเบิดหน่อไม้
มีเบิด
มันกอใหญ่ทางนี้เลย
ไปนี่ตีออกขวาแล้วพอบอกเคนอย่าเพิ่งไปทางกูเยอะมากไว้มือใหม่ เพราะสติ๊กจะมีแนวไปต่อจ้ะเอาไปหลายเขาสิใช้เวลาอยู่กับหน่อไม้เบิดมือเขาสิบ่ได้เวียกอื่น เขามาหาคู่มือ แต่เขาบ่ต้องเอามือละ10 โลพี่น้อง เต็มกระสอบเนี่ยไปเป็นหน่อไม้จะไปประมาณ10 โล
โล
แต่ตอนมันเป็นหน่อไม้อยู่ในกระสอบหัน20 โล เด้อจ้ะ
ทางนี้ยังบ่ค่อยออกปานใด
ยังบ่ค่อยออกหรือคนมาหาก่อน
เนาะ
ไปเลี้ยวขวามาทางพี่ ไปรุ่นกันกอทางพี่จ้า
โอ้
โอ้
มันสถิต
โอเคเปิดไฟกล้องตรงไหนฮะ
เปิดแล้ว
ไม่นี่เนี่ยไหนนี่นะ
มันมืดแล้ว
บอก
ไปเปิดแล้ว
บริชาร์จแบต
เดี๋ยวชาร์จแบตมา
เขาเอามันจะไปพุ่น มาแล้ว สติ๊กเปิดไฟเปิดแฟลชช่อยได้หนึ่งพี่น้องในกล้องนี่
มืดแห้งแห้งมือนี่ มืดฟ้ามืด
พ่อใหญ่กระหม่อมบางกล้องจับแล้วหัวล้านล้าน ผมบางอะไรดีแล้ว ตอนไอ้นี่ หนามเกี่ยวมันจัง บ่ติด พี่น้องผมยาวคือผ้าบ่คือสติ๊กนี่ มัดแล้วเวลาเขามุดไปนี่หนามเกาะเกี่ยวนี่ อยู่จังมั่ง
3 ปีก็ที่40จะได้เลย
ที่เลข 4เลยได้สิ
เขาเลข 4แล้วได้
หัวล้านล้านร่ำล้านรวย ล้านเงินล้านหรือหัวล้านถึก
ล้านซื่อๆนี่แหละ
<laughs> เอาเองเด้อหัวล้านสิซื่อนี่
ใส่หมวกดุหลาย พวกทางพวกกระหลาย
พี่น้องบอกใส่ตะโข เขามีเสียมเลยพี่น้องจ๋า เป็นตะขอไปในโตเลย อย่าให้ถือหลายอันหลายแนวหลายเทาะ <laughs> ย่างแต่โตกับเสียมกับกระสอบหรือกับพ่อเฮงเลย
รอดขาดไปดิ
เมน นี่อีกหน่อนึงกะ
ใช่ไหมอันเดียวกันไหม
ไม่ใช่ อันนี้ตะหนานี่ นี่นี่อันนี้
นี่
จ้า ต้นหนึ่ง หาหกหน่อ
คุ้มต้นหนึ่ง
แม่นจ้ะ อ่ะบัดนี้เดี๋ยวสติ๊กสีพากันหาเลาะออกไปจักหน่อยแล้วมาเบิ่งกันว่าได้หน่อยได้หลายสำใดมื้อนี้นะบอกเคนเนาะ
ครับผม
เพราะว่าฝนสิตกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเฮาไปต่อบ่ได้แล้วหนึ่งมันมืดสองเฮาสิเปียก
มันมืด หาที่ออกยาก
ทางมานี่อุ้ยพี่น้อง
อย่างที่พี่น้องเคยเห็นนะ
พี่น้องเคยเห็นในคลิปที่แล้วบอก มันออกบ่ได้เด้อถ้าฝนตกนี่เนาะบอกเคนเนาะ
ก็เราฮดอีดีเลย
ไปเฝ้าหาเฝ้าออกไปเบิ่งนะจ้ะว่าได้หน่อยได้หลายสำใดบัดนี้ ผักกันลากกระโสบออกมาแล้วจ้ะ แต่งเรียบร้อยเลยครึ่งนึง อันนี้เอามารวมไว้ยังบ่แต่งโอ้ ที่ยังบ่แต่งเสร็จซับกะเพื่อแต่งเพื่ออย่างก็เกือบเต็มสอบคือเก่าจ้ะ
เกือบ เอาแป๊บเดียวนะนี่
ชั่วโมงนึงสติ๊กเบิ่งเวลาเลย ตอนนี้8:50 นาที เอามาถึงหน้างานหัน8:05 นาที เอาจริงๆเกิดบ่ถึงได้หันเนาะ บ่ถึงชั่วโมงได้หันเนาะบ่เคนเนาะ
ไม่ถึงไม่ถึง
50 นาที40 นาที นี่จะอ้อมแอมอยู่แถวนี้นี่ นี่อันนั้นกะที่ดักปลาข้าวแล้วฮะดิ นี่ทางเข้าเฮานี่ ย่างลงมานี่กอแรกนี่อ่ะ ออกไปหันก็รถจอด แต่ก็พอแล้วจ้ะ
เกือบเต็มสอบ
เกือบเต็มสอบละ
มันต้องไปเอาก้านำ
เฝ้ามาแล้วก็เฝ้าเมื่อหนึ่งฝนจะตกสองจะไปถอนก้า
พอเมื อลกก้า
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิมีจังหวะได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งหรือบ่ ถ้ามีก็สิถ่ายเอามะหุ่งกระปุ้นไปกินน้ำเนาะบ่เคนเนาะ
นี่ เหมือนคือ
ก้าคนในหมู่บ้านจะเพิ่นพอเลย
เพิ่นพอแล้ว
เพิ่นพอเลยเพิ่นก็ถ้าว่าเป็นเข่าพันธุ์เดียวกันเพิ่นก็สิประกาศว่าเออไผอยากได้เอาไปสามนาหรือเอาไปดำมาเอาเด้อแบบนี้นะ
เพิ่นก็ต้องที่ใช้พื้นที่
เพิ่นสิดำนาให้นั่นโต
ดำให้นะต่อ
ให้เข่ามันยังเหลือค่ะนะให้คนอื่นเอาต้นกล้าเข่าไปโตแบบนี้
เลยต้องให้
ชาวบ้านทั่วไป
ชาวบ้านมาเอ้าเลย
เฮาก็มีเข่าพันนั้นพอดีที่ต้องการเอามาสามนาเนาะ
เอาไปสามนา
เอากลับไปเอา โอเคจ้ะเอาบอกเคนลาพี่น้องก่อนเผื่อบอกเคนแต่งแล้วก็ใช้เวลาเติบอยู่เด้อนี่
ครับผมโอ้ย
เอามีดมานำอยู่จ้ะเดี๋ยวค่อยซอยกันแต่งสติ๊กติดล่มมานำเพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน
แป๊บเดียวนี่ยังเปียกเป๊ะๆว้าว
ฟ้าวเดะสะ มาหนึ่งฟ้าวสองมันปวดพี่น้องงวกไส้เจอหันขวาเจอเดินหน้าเจอถอยหลังเจอคือแบบ
มันหลาย หลาย มันหลายดี
มันหลายอีหลีก้อนไม้ผัดติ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 ดกันเลย
มาเอาแป๊บเดียวได้นี่
พี่น้องอยากได้มาเด้อ พิกัดบ้านโนนยาง ไอ้ตำบลนาขมิ้นอำเภอนาขมิ้นจังหวัดนครพนมเนาะ
หลายหลาย
พี่น้อง search หาเลยพี่น้องใกล้เคียงพี่ต้องมา
ครับผม
พี่น้องสิเห็นป่าหน่อไม้สองข้างทางอยู่ในถนนดำเยอะมาก
ค่ะ หาได้เบิด
หาได้เบิดเลยบูมีห่วงจะไม่เป็นป่าสาธารณะเนาะ
ครับ แน่นแต่ยากเนาะครับอยู่แถวนี้เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ไปตามเมือ